ครับ สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งกับนายแว่นลงทุนนะครับ ก็วันนี้นะครับ ผมจะมานำเสนอวิธีการหาหุ้นนะครับ ก็คือเป็นหุ้นตัวเล็กหน่อยนะนะครับ ก็ชื่อหุ้นว่าหุ้นเกี่ยวกับนมทำเกี่ยวกับน้ำผลไม้นม พาสเจอไรซ์ ยู เอส ที ก็แล้วกันเนาะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นหุ้นตัวไหนนะครับ ไปติดตามกันนะครับ ใครสนใจติดตามนะครับ ชื่อว่า ABICO Holding นะครับ ก็ชื่อก็บอกแล้วเนาะเป็น Holding Company นะเดี๋ยวเรามาดูราคาก่อนนะครับ ราคาตอนนี้อยู่ที่ ห้าบาทเจ็ดสิบ นะ ห้าบาทเจ็ดสิบ อ่าสิ่งที่ทำให้ผมก็จะบอกเป็นขั้นเป็นตอนนะว่า เอ๊ะทำไมผมถึงสนใจหุ้นตัวนี้นะนะครับ เพราะว่าผมดูที่ผมมานั่งไล่ดูอะนะครับ ไล่ดูจาก อ่า เอ็ม ดี เอ็น เอ นะครับ ก็ผมพบว่าธุรกิจเขาเนี่ยเติบโตนะ ยอดขายเนี่ยจาก หกสิบสอง มา หกสิบสาม เนี่ยเติบโตมา หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะไตรมาสแรกนะครับ มันโตแบบมโหฬารมากอะนะครับ ในขณะที่ธุรกิจอื่นก็ดูไม่มีประเด็นอะไรนะ ก็เลยทำให้รู้สึกว่าน่าสนใจ อาจจะเป็นเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาล็อกดาวน์ใช่ไหมนะครับ ก็อาจจะมีการตุนนะครับ เขาจะผลิตพวกน้ำพาสเจอไรซ์นะครับผลิตนมพร้อมดื่มน้ำผลไม้พาสเจอไรซ์นะครับ เขาบอกว่าเพิ่มขึ้นนะ จาก สามร้อย ล้านมาเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด อ่ะ เอ่อ เพิ่มขึ้นมา สามร้อย กว่าล้านอ่ะนะครับ เพราะว่าจาก สองร้อย มาเป็น ห้าร้อย นะครับ แล้วถ้าเรามาดูต้นทุน ต้นทุนก็ขึ้นมาเหมือนกันนะ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ คือต้นทุนขึ้นน้อยกว่ายอดขายนะครับ ในขณะที่กำไรนะครับ กำไรขึ้นมา กำไรสุทธิเลยแล้วกันเนาะ ขึ้นมา สามร้อยสามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เลยดูน่าสนใจนะครับ หลัก หลักการเลือกหุ้นผมก็คือเลือกหุ้นที่รายได้เติบโตกำไรทำนิวไฮอะไรแบบเนี้ยนะ ก็คือไม่ได้บอกว่าจะซื้อหุ้นตัวนี้นะ หมายความว่าวิธีวิธีการดูนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ผมก็เลยสนใจไปดูว่า เอ๊ะ บริษัท ABICO Holding มันทำอะไรนะ นะครับ ก็ไปได้รายงานการประชุมเข้ามานะครับ วันที่ ยี่สิบ เมษายน หกสาม นี่เองนะครับ เขาเพิ่งจะประชุมกันไปเองนะ ช่วง ช่วงเดือนเมษา ช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมานะครับ อ่ะ ให้มาดูกลุ่มบริษัทเขาเนี่ยก็จะเป็น Holding Company นะ ก็จะถือ ABICO Dairy Farm นะครับ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ถือบริษัท พี พี โอ อยู่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ แอป แอปโกแลนด์ นี่ก็น่าจะเป็นเกี่ยวกับทางอสังหานะครับ แล้วก็นี่มาลีด้วย ถือหุ้นมาลีสามพรานนะครับ มาลีกรุ๊ป อยู่ที่ ยี่สิบจุดแปดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่ะ ลองมาดูแต่ละบริษัท ABICO Dairy Farm เขาก็ทุนจดทะเบียนประมาณ สองร้อยสี่สิบ ล้านนะครับ เขาเป็นโรงงานตั้งอยู่ปากช่องก็คือรับจ้างผลิตเครื่องดื่มประเภทนมน้ำผลไม้ นะครับ ก็มีนมพร้อมดื่ม ยู เอส ที ด้วยนะครับพาสเจอไรส์ด้วยน้ำผลไม้พาสเจอไรส์นะครับ ลูกค้าก็ส่วนใหญ่เป็นองค์กรชั้นนำของโลกเนี่ย <laughs> นะครับของโลกเลยไม่ธรรมดานะเลยก็ส่วนใหญ่เป็นสัญญาระยะยาวด้วยดีมากเลยนะ ดูกำลังการผลิตเขานะครับ ก็คือ ห้าแปด ห้าเก้า หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง นะก็จะเห็นว่ากำลังการผลิตก็เติบโตมาโดยตลอดนะครับ แต่ว่านมพาสเจอไรส์ก็ดูทรงๆนะครับ ยู เอส ที เนี่ยคือเติบโตโดดเด่นนะอาจจะเป็นสินค้าเรือธงเขาอะนะครับ น้ำผลไม้พาสเจอไรส์ก็ไม่โตนะครับ สิ่งที่โตเนี่ยก็คือ ยู เอส ที นะครับ อ่ะบริษัทอีกบริษัทหนึ่ง พี พี โอ ทำอะไรนะครับ ก็ อ่าอยู่ที่อำเภอเซกาจังหวัดบึงกาฬนะครับทำฟาร์มฟาร์มโคนะครับ ก็คงเป็นเอาน้ำนมมาผลิตนะครับ ก็ผลิตนมดิบได้ประมาณ สองจุดแปดเก้า ล้านกิโลกรัมนะครับ ในปี หกสอง นะ หกหนึ่ง ได้ สามจุดหนึ่งเก้า นี่ขนาด หกหนึ่ง ผลิตได้เยอะกว่านะครับ ก็ ยอดขาย หกสอง ยังเติบโตมากกว่านะ มีฝูงโคอยู่ พันกว่าตัว หนึ่งพันสองร้อย นะครับ ฝูงโครีดอยู่ สี่ร้อยสามสิบสอง นะครับ ถ้าเทียบกับปี หกหนึ่ง ก็ไม่แตกต่างกันเท่าไหร่นะครับ ABICO แลนด์นะ อันนี้ก็จะเป็นพวกอสังหานะครับ ให้เช่าสำนักงานก็อันนี้น่าจะเป็นตึกที่เขาให้เช่านะครับ มี ห้า ชั้น ห้าพัน กว่าตารางเมตร ก็ไม่เยอะมาก ไม่ใหญ่มากนะ แต่ก็เก็บกินเรื่อยๆผมว่านะ ก็โอเคอยู่นะครับ ผลการดำเนินงานของเขาก็เติบโตขึ้นมาเยอะนะครับ รายได้จากการดำเนินงานรวมเนี่ย เมื่อเทียบกับปี หกหนึ่ง อันนี้ หกสอง นะ ยังไม่พูดถึง หกสาม นะครับ ก็คือโตขึ้นมา ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ก็โตอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็รายได้จากธุรกิจรับจ้างผลิตก็โต หกสิบเอ็ด นะครับ ฟาร์มโคนมนี่ติดลบนะ แล้วก็ให้เช่าก็คงที่นะครับ รวมก็โตขึ้นมา ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ผลการดำเนินงานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ ก็รายงานผลการดำเนินงานก็จะมี หกหนึ่ง กับ หกสอง นะครับ ก็ ส่วนแบ่งจากบริษัทร่วมอันนี้มีขาดทุนนะครับ แล้วก็กำไรจากการดำเนินงานเนี่ย หกสอง ก็โตกว่า หกหนึ่ง นะครับกำไรขาดทุนสุทธิ หกหนึ่ง นี่ถึงขั้นขาดทุนเลยนะ บริษัทร่วมนี่มีผลมากนะครับ บริษัทร่วมเขาก็อาจจะเป็นมาลี สามพรานนะ บริษัทมาลีหรือเปล่านะ ผมผมยังไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่นะ แต่ว่าคิดว่าน่าจะใช่อะนะครับ ก็คือ เขาบอกว่ากำไรจากการดำเนินงานปี หกสอง เนี่ยจำนวน หนึ่งร้อยสิบห้า ล้าน เพิ่มขึ้นจาก หกหนึ่ง ห้าสิบหก ล้านนะครับ ก็ประมาณร้อยละเก้าสิบเจ็ด นะครับ เพราะสาเหตุก็คือคำสั่งซื้อลูกค้าเพิ่มขึ้นนะ เออ ก็คล้ายๆกับ เอ็ม ดี เอ็น เอ ของไตรมาสหนึ่งปีนี้เลยนะครับ อธิบายแบบเดียวกันเลยนะ ก็มีการควบคุมค่าใช้จ่ายด้วยนะครับ หกสอง เนี่ยมีการรับรู้ขาดส่วนแบ่งขาดทุนนะครับ ในบริษัทร่วมนะครับ ตามสัดส่วนผู้การถือหุ้น ห้าสิบเจ็ด ล้านนะครับ ก็งบการเงิน ก็อยู่ที่ อันนี้มันอักษรมันซ้อนกันไปหน่อยเนาะไม่เป็นไรอ่ะก็ดูคร่าวๆกันแล้วกันเนาะว่า ปีหกหนึ่งขาดทุนปีหกสองกำไรห้าสิบเจ็ดนะปีหกสามนี่ ก็มาลุ้นกันนะนะครับว่าเป็นยังไง สินทรัพย์เป็นยังไงครับสินทรัพย์ก็เติบโตมานะครับจาก หนึ่งพันสามร้อย มาเป็น หนึ่งพันหกร้อย หนี้สิน หนี้สินก็โตตามด้วยแต่ส่วนใหญ่ที่ผมไปเช็คเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นหนี้สิน การค้าหนี้สินการค้าก็ไม่ไม่ไม่มีดอกเบี้ยอะไรนะผมคิดว่าไม่มีดอกเบี้ยอะไรนะครับพอลูกค้าคำสั่งซื้อมากขึ้นหนี้สินมันก็การค้าก็มากขึ้นนะครับ ส่วนของผู้ถือหุ้นก็เพิ่มขึ้นนะครับกำไรสะสมก็ดีขึ้นนะครับ หนี้สินต่อทุนนะก็โตน่าจะโตเป็นเป็นเป็นหนี้สินการค้านะ อันนี้ผมจะพูดคร่าวๆเพื่อนถ้าเพื่อนจะเจาะลึกต้องไปเจาะลึกกันต่อนะไม่ใช่ว่าฟังผมปุ๊บก็ไปลงทุนได้เลยนะครับไม่ทำแบบนี้ไม่ได้นะ เพราะว่าเงินของท่านท่านต้องดูแลให้ดีที่สุดนะครับ อันนี้ก็ไม่มีอะไรพิจารณาอนุมัติงบการเงิน อันนี้ปีหกสองเขางดจ่ายปันผลมานะครับก็อาจจะมี เขาบอกมีแผนการลงทุนนะครับทำให้ต้องงดจ่ายปันผลนะเออถ้าปีนี้กลับมาจ่ายปันผลมันก็ไม่แน่นะไม่แน่อาจจะดีขึ้นนะครับ ก็ อันนี้ก็เป็นวาระของการงดจ่ายปันผลนะครับอันนี้แต่งตั้งกรรมการอ่า ท่านท่านกรรมการนะครับ คุณจินตนาบุญยรัตน์ก็อายุหกสิบแปดนะครับ ก็อยากประวัติท่านก็ นะครับเป็นประธานกรรมการมารีสัมพันธ์กรุ๊ปด้วยอ่ามารีกรุ๊ปโทษทีไม่มีสัมพันธ์มารีกรุ๊ปนะครับ แล้วก็ท่าน นายกิตินะครับก็อายุหกสิบสามนะโอ้ยังดูหนุ่มอยู่นะในรูปนะครับ อ่ะ ก็ไม่มีอะไรอันนี้จะเป็นพวกรายงานการประชุม อ่าเป็นเขาเรียก presentation สำหรับการประชุมนะครับ โอเคจบนะก็หุ้นตัวนี้ผมคิดว่าก็ดูน่าสนใจนะผมก็มาบอกเล่าให้ฟังคร่าวๆกันละกันเนาะอ่าเราเราดูอีกนิดนึงผมใช้โปรแกรมของทาง Finnomena เป็นกราฟ นะครับช่วงหลังๆเนี่ยผมมาดูกราฟ ด้วยประกอบเป็นจังหวะนะครับ อาจจะเห็นว่าดูสิโดดปึ้งขึ้นมาเลยนะแล้วก็ อาร์ เอส ไอ ก็ขึ้นนะครับอ่ะเราไปดูกันเองแล้วกันเนาะ เรื่องกราฟเนี่ยนะครับคือเรียกว่าแล้วแต่ใครจะส่องอะนะ ส่องใครส่องมันบางคน ส่องเห็นโอกาสบางคนส่องเห็น วิกฤตในในราคาหุ้นอะไรเงี้ยก็แล้วแต่แล้วแต่ท่านนะครับ อ่ะผมก็สรุปเท่านี้นะหุ้น ABICO ใครสนใจก็ลองไปทำการบ้านต่อนะครับเงินของท่านท่านต้องดูแลให้ดีผมแค่บอกเล่าให้ฟังนะ อ่ะทีนี้ถ้าใครสนใจนะครับจะมาลงคอร์สกับผม สามสามสามนะครับก็จะมีสอนอ่านงบการเงินนะก็ เอาไปทำการบ้านต่อได้เลยอ่ะเอาไปอ่านงบเลยว่าเฮ้ยเจาะลึกแล้วไอ้บริษัทนี้จริงๆแล้วมันเป็นยังไงนะ เอา วิธีการสร้างพอร์ตเงินล้านนะครับ มีการประเมินมูลค่าหุ้นด้วยนะ แล้วก็วิธีหาหุ้นเติบโตนะครับ ว่าเอ๊ะเราจะมีหลักในการหาหุ้นเติบโตยังไงนะครับ ก็ใครสนใจก็เข้าไป ได้ที่ เพจเว็บไซต์ของนายแว่นลงทุนนะครับ inbox ไปถามที่เพจก็ได้นะครับ หรือว่าสมัครเลยก็ได้นะครับ สมัครเลย เพราะว่ามีมีหลายท่านก็สมัคร บางท่านก็เหมือนกับเป็นมือใหม่อะนะครับ ไม่ไม่เคยลงทุนหุ้นมาก่อน มาเรียนจนจบแล้วค่อยไปเปิดพอร์ตก็มีนะครับ แล้วก็มีหลายท่านก็เป็น อ่า เหมือนกับลงทุนมาได้ระยะหนึ่งพอสมควรแต่ว่าก็เหมือนกับยังจับทางไม่ถูกอะไรเงี้ย แล้วก็ มาลงคอร์สนะครับ ก็ ก็ค่อนข้างดีได้รับเสียงตอบรับค่อนข้างดีนะครับ ผมพูดไปพูดมาเดี๋ยวอวยตัวเองขึ้นมาไม่ดีนะครับอ่ะโอเคนะครับ ลองดูนะครับ ใครสนใจก็ ถามให้นิดนึงอ่ะเดี๋ยวเราดูตลาดหุ้นนิดนึงนะครับ วันนี้นะครับ วันนี้เป็นยังไง เอาวันนี้ยังบวกอยู่นะ บวก แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ค่อยๆไปนะ มีบางคนบอก sideway up บางคนบอก sideway down แล้วแต่มุมมอง นะครับ แล้วแต่มุมมอง บางคนบอกว่า หุ้นแพงไปแล้ว เดี๋ยวจะต้องปรับฐานเกิดวิกฤต บางคนบอกว่า เอ้ย มันจะไป หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ เรื่องพวกนี้ผมบอกเลยว่า พูดไปก็ผิดอ่ะนะครับ ถ้าถูกก็คือฟลุกอ่ะนะครับ เพราะว่าไม่มีใครรู้หรอกนะว่าตลาดหุ้นจะไปไหน แต่อาจจะมีคนรู้นะ ผมไม่ทราบนะครับ ท่านที่รู้ผมก็ นับถืออะว่าท่านเก่งจริงนะอ่ะลองดูนะครับ ลองดูนะครับ ก็ เรามาดูดูกันว่าตลาดหุ้นจะเป็นยังไงต่อ แต่ผมก็แน่นอนว่านักลงทุนก็อยากให้มันขึ้นมากกว่านะ <laughs> ไปมันขึ้นนะครับ โอเค นะครับ คลิปของนายแว่นลงทุนเท่านี้นะ แล้วเดี๋ยวใครชื่นชอบยังไงกดไลค์กดแชร์นะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้กันนะครับ สำหรับคลิปนี้เท่านี้ก่อน สวัสดี